กันจอมพลังผิดหวังท้าเจอกันกันตถาวรลั่นคำนี้ยังติดตาอยู่ไปติดตามกันได้เลยค่ะ ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะไม่จบง่ายๆค่ะ หลังจากที่กันกันตถาวรได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงหน้าที่ตัวเองกับบริษัท The Icon Group ซึ่งล่าสุดกันจอมพลังหลังจากได้ฟังคำแถลงของหนุ่มกันกันตถาวรแล้ว หนุ่มกันจอมพลังก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กกันจอมพลังช่วยสู้ทันที ระบุข้อความค่ะว่าเป็นทุกอย่างให้แล้วตั้งแต่ทีมงานยันพิธีกร ยันผู้บริหารคำนี้ยังติดตาอยู่เลย แล้วไงวันนี้บอกว่าเป็นแค่คนถูกจ้างให้ทำสื่อประชาสัมพันธ์ บอกตรงๆวันนี้ผิดหวังไม่เคลียร์เลย ยังคาใจอีกเยอะ และอยากฟังจากปากบอสกันจริงๆ วันจันทร์ขอเชิญบอสกันมาเจอกันที่โหนกระแสไหมครับ ขอแมนๆแบบคุณบอยปกรณ์ มีคนเล่นบทพระเอกนางเอกกันไปแล้ว ผมเล่นบทอะไรดี